สวัสดีค่ะ โอ้เดี๋ยวพี่ปาลืม แป๊บหนึ่งนะ <coughs> แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ปาลืมตรงนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆก็มานะ ระหว่างรอเพื่อนๆก็มาค่ะท่านใดเข้ามาแล้วนะคะทักทายพี่ปลากันทักทายพี่ปลากันค่ะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วทักทายพี่ปากันค่ะ เดี๋ยวพี่ปาแป๊บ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 นะแป๊บนะ แป๊บนะคะแป๊บนะคะ แป๊บนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้ว ทักทายพี่ปลากันค่ะโอเค โอเค โอเคค่ะ โอเคท่านใดที่เข้ามาแล้วทักทายกันสวัสดีค่ะวันนี้วันแห่งความสุขกับทุกคนนะคะโอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณน้ำพริกบ้านย่า <laughs> ดีจังเลย เอาวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะเราไม่ใช่ฝรั่งจ๋าหรือว่าอะไรนะคะแต่พี่ปลาบอกเลยว่า ทุกอย่างที่ดีเรารับหมดค่ะ วันนี้หัวข้อสำคัญสวัสดีค่ะคุณราตรีเยี่ยมมากเลยค่ะทักทายกันนะคะจากทุกแพลตฟอร์มนะคะ วันนี้พี่ปากำลังไลฟ์ออก2แพลตฟอร์มค่ะแพลตฟอร์มสีฟ้าและแพลตฟอร์มสีแดงแน่นอนค่ะ ทุกแพลตฟอร์มมีคุณค่าแล้วก็พี่ปลาบอกเลยว่าตั้งใจเดี๋ยวก็โอ้เช็คเสียงก่อนเช็คเสียงก่อน เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วมันต้องเป็นบทเรียนค่ะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วต้องเป็นบทเรียนพี่ปาเช็คเสียงก่อนนะคะพี่ปาเช็คเสียงก่อน สิ่งที่สำคัญที่พี่ปาอยากจะบอกกับทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอพี่ปาเช็คเสียงนิดนึงนะคะ ว่ามีเสียงออกมาค่ะไม่งั้นพูดไปจนจบแล้วไม่มีเสียงได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะช่วยตอบพี่ปาพิมพ์ตอบพี่ปานิดนึง
ทุกอย่างที่ดีเรารับหมดค่ะ
โอเคโอเคมีเสียงชัดเจนนะมีเสียงชัดเจนอ่ะ
มาแล้วมันต้องเป็นบทเรียนค่ะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วต้องเป็น
วันนี้นะคะสิ่งที่พี่ปาอยากจะคุยและอยากคุยมากๆเลย คืออะไรคะการดูแลตัวเองของร่างกายเบาหวานหายได้จริงหรือไม่เป็นคำถามที่ทุกคนพูดและทุกคนสงสัยอุ้ยเราจะต้องกินนั่นกินนี่ชีนั่นชีนี่ไปตลอดชีวิตหรือไม่วันนี้พี่ปาบอกเลยนะคะคำว่าเบาหวานหายได้หรือไม่พี่ปาอย่าใช้คำว่ามันสงบค่ะ เบาหวานสงบ เพราะคำว่าหายหมายความว่าไงหมายความเราไม่ต้องดูแลเราไม่ต้องทำอะไรเหมือนสมมุตินะคะวันนี้มือมีปัญหาตัดมือทิ้ง ก็มือมันหายแล้วมันไม่เป็นแผลแน่นอน แต่เบาหวานย้ำนะคะถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราจะเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ เบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมไม่ใช่โรคเวรหรือโรคกรรมและที่สำคัญคำว่ากรรมพันธุ์ณวันนี้ ณวันนี้การแพทย์ยุคใหม่ที่เรียกว่า Medical 3.0 พี่ปาย้ำนะคะ การแพทย์ไม่ได้ว่ายุคเก่ามากแต่ยังยุคปัจจุบันที่เราหลายที่ก็ยังใช้กันอยู่เป็นอะไรก็รักษาตรงนั้น วันนี้หลายคนถึงมียาเป็นถุง เพราะว่าอะไรคะเป็นมันทุกโรคเลยค่ะเนาะโรคตาเราไม่ได้ว่าอยากจะเป็นนะคะแต่เราไม่เข้าใจ พี่ปาเชื่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะหลายคน เกิดจากความไม่เข้าใจไม่ใช่เขาอยากจะป่วยอันนี้สำคัญจริงๆนะคะหลายคนเกิดจากความไม่เข้าใจไม่ใช่ว่าเขาอยากจะป่วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่พี่ปาอยากคุยวันนี้จริงๆก็คือขอให้คุณเข้าใจทุกอย่างที่แก่นค่ะ พอคุณเข้าใจแก่นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะฟังดีๆนะคะพอคุณเข้าใจคำว่าแก่น สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะรู้วิธีการดูแลตัวเองอย่างชัดเจนและนี่คือคำตอบที่พี่ปาพูดกับทุกท่านเสมอคือ คุณคือคุณหมอของตัวเองค่ะคุณคือคุณหมอของตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ฟังพี่ปาดีๆนะคะ โรคเบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมค่ะ แล้วเวลาที่ทีมบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่เข้าใจเรื่องนี้พี่ปาต้องย้ำนะคะว่าเข้าใจเรื่องนี้เขาจะดูตัวเลขอยู่2ตัวค่ะ เขาจะไม่ได้ดูตัวใดตัวหนึ่งแล้วบอกเลยว่าคุณดูแลตัวเองไม่ดี ตัวเลข2ตัวตัวที่1คือ fasting blood sugar ขอใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ fasting blood sugar เป็นผลเลือดที่เจาะในหลังจากที่มันเป็นครั้งครั้งอะค่ะซึ่งจริงๆมันใช้ประกอบแต่ไม่ได้บอกว่าตัวนี้ปุ๊บคุณเป็นเบาหวานทันที เพราะว่าหลายบางทีมันสะท้อนออกมาว่าวันนี้คุณกิน ของหวานมากไปไหมแป้งมากไปไหมวันนี้ keyword ที่พี่ปาอยากให้น้ำตาลคือยาพิษนะคะตอนนี้ทางการแพทย์ก็รู้หมดแล้วว่าน้ำตาลคือยาพิษ แล้วภาวะการเจ็บป่วยที่เป็นกันตลอดเวลาเกิดจากภาวะง่ายๆที่เรียกว่าดื้ออินซูลิน พี่ปาจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆเยอะๆนะคะเพราะพวกเราไม่ใช่นักเรียนค่ะ พวกเราคือผู้ที่เข้ามารักสุขภาพแล้วก็เรียนรู้ถ้าใครเห็นด้วยหัวใจรัวๆพี่ปาเลยนะคะถ้าใครเห็นด้วยหัวใจรัวๆให้กับตัวเองก่อนเพราะหมายความว่าไงวันนี้วันแห่งความรักนะคะพี่ปาย้ำกับทุกคนเสมอเลยว่าถ้าคุณยังรักตัวเองไม่เป็น ฟังดีๆนะคะ รักตัวเองไม่เป็นคือไม่ได้ดูแลตัวเองเลยปล่อยปละละเลยกับชีวิตไม่ใช่เลยนะคะวันนี้สิ่งหนึ่งที่พี่ปาจะบอกว่าทุกคนเกิดมามี32อวัยวะเหมือนกัน32อวัยวะเหมือนกันเราดูแลเขาอย่างไร และสิ่งเหล่านี้ถ้าเราดูแลแล้วมันจะดีจากข้างในค่ะเช่น1วันนี้เรื่องโรคเบาหวานคุณรู้ไหมถ้าคุณดูแลสุขภาพของคุณดี น้ำตาลไม่สูงเกินไปไม่เกิดภาวะที่เรียกว่าน้ำตาลท่วมท้นจนเซลล์ของเราทุกครั้งที่เรากินอะไรเข้าไปนะคะโดยเฉพาะแป้งกับน้ำตาลฟังดีๆนะคะทุกครั้งที่เรากินอะไรเข้าไปโดยเฉพาะแป้งกับน้ำตาลแป้งเช่นอะไรก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามใหญ่ ขนมจีนเนาะหรือบางคนกินอะไรคะข้าวมันไก่ โอ้พี่ชีวิตนี้ไม่ให้กินอะไรเลยเหรอฟังดีๆนะคะช้าๆชัดๆกินได้ค่ะแต่กินอย่างถูกวิธี วิธีการกิน how to eat สำคัญมากเลย เคยจำได้ไหมคะที่พี่ปาบอกว่าเวลาจะกินอาหารอะไร ในจานของเราสมมุตินะคะเราอยากกินข้าวมันไก่ให้มันอร่อยมากเลยเพิ่มผักได้ไหมคะอู้พี่ร้านข้าวมันไก่ก็มีแต่แตงกวาล่ะค่ะโอ้ง่ายมากเลยตอนนี้พี่ปามีวิธีนะคะ จะก่อนกินข้าวมันไก่อยากกินมากเลยพี่จะไปซื้อผักลวกที่เขาลวกสำเร็จนั่นแหละค่ะไม่ต้องมานั่งลวกเอง20 บาท แล้วบางทีเรามีน้ำพริกเราก็ติดไปน้ำพริกที่เราชอบเช่นอะไรน้ำพริกกะปิ น้ำพริกตาแดงเนาะโอ้ยน้ำพริกปลาย่างหรือน้ำพริกลงเรือ เราใส่กระปุกไปแล้วเวลาทานข้าวนะคะเริ่มต้นให้เริ่มจากไฟเบอร์ก่อนค่ะก็เอาไฟเบอร์ตักน้ำพริกเนี่ยกิน โอ้เริ่มต้นพี่ปาจะดื่มน้ำสะอาด1แก้วก่อน ทำให้อะไรคะน้ำอุ้ยก็อิ่มเร็วสิพี่อ่ะไม่ดีเหรอคะ เราจะได้กินแป้งกับน้ำตาลน้อยลง จริงไหมคะเพราะทุกวันนี้เราต้องใช้ชีวิตแบบปกติ ย้ำนะคะเราต้องดูตัวเลข2ตัวตัวที่1คือ fasting blood sugar fasting blood sugar คือค่าน้ำตาลที่เราเจาะในแต่ละครั้งนะคะงดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืนถ้าเราไม่ได้เจาะไขมันถ้าเจาะไขมันหลัง2 ทุ่ม แล้วสมมุตินะคะก่อนมื้ออาหารอุ้ยจิ้มเจาะเนาะอุ้ยดีใจมากเลยน้ำตาลแค่90ตอนนี้เราไม่เป็นเบาหวานเข้าใจใหม่นะคะ ภาวะของการดูแลตัวเองที่จะบ่งชี้ว่าคุณเป็นดูแลตัวเองได้ดีในเรื่องน้ำตาลหรือไม่มีอีกตัวหนึ่งค่ะคือฮีโมโกลบิน A1C น้ำตาลสะสมหลายคนไม่เคยเจาะเลยนะคะพี่ปาบอกเลยถ้าคุณมีอาการดังต่อไปนี้เหนื่อยง่ายหิวบ่อยกินจุ กลางคืนตื่นขึ้นมาฉี่ค่ะ ฉี่บ่อยกว่าปกติถ้าไม่ฉี่แล้วฉี่อีกแล้วที่สำคัญเวลาคุณฉี่คุณราดน้ำเสร็จแล้วนะคุณเหลียวหันไปมองนิดหนึ่ง บางทีเช้าๆมีมดมาตอมนะคะนั่นคือน้ำตาลที่ออกมากับปัสสาวะของคุณแล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะ อาการที่จะเป็นบางคนอย่างที่เราเคยคุยกันนะคะจะเป็นปื้นดำที่คออุ้ยอาบน้ำไม่สะอาดไม่เคยขัดที่ใครเลยไม่เคยดูแลตัวเองเลยเห็นไหมคะสิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆซึ่งพี่ปาอยากจะบอกทุกๆคนเลยว่า เวลาที่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะคะเราต้องเริ่มสังเกตละพี่ปาจะพูดเสมอเลยว่าทุกอย่าง คือมีจุดหมายอันนี้สำคัญนะคะสำคัญมากๆเลยนะ คือทุกอย่างเขามีจุดหมายที่มาบอกพวกเรานะคะว่าเราเป็นไงคะ เรากำลังป่วยนะ เรากำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าไงคะต้องดูแลตัวเองนะเพราะฉะนั้นถ้าบางคนปล่อยปละละเลยไม่ได้ดูแลตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งเหล่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นค่าฮีโมโกลบิน A1C มี2อย่างนะคะข้อที่1 fasting blood sugar ค่าน้ำตาลในเลือดต้องต่ำกว่า100ค่ะ Fasting blood sugar ต้องต่ำกว่า100ค่ะ ไม่เป็นไรมีกลวิธีงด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 คุณจะถูกฟ้องด้วยฮีโมโกลบิน A1C อันนี้พี่ปาบอกเราไม่ใช่นักเรียนนะคะ ที่จะมาดุอุ้ยทำไมอย่างนั้นอย่างนี้แต่เรากลับมารักตัวเองให้เป็น วันนี้คือวันวาเลนไทน์ รักตัวเองให้เป็นค่ะ ถ้าไม่อยากจะป่วย จนต้องนอนโรงพยาบาลด้วยภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน เบาหวานนะคะ ถ้าจะ admit หมอก็จะมีเกณฑ์เลยว่า ถ้าสมมติคุณคุมน้ำตาลไม่ได้จริงๆ แต่ออกมาด้วยภาวะแทรกซ้อนค่ะ ภาวะแทรกซ้อนคือไปที่ไต ไปที่ตับไขมันพอกตับเยอะมาก จนตับทำงานได้ไม่ดี หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นติดเชื้อง่าย มีแผลที่เท้าไม่หายอะไรไม่หาย เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างอยู่ที่การควบคุมน้ำตาล แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าร่างกายเราควบคุมน้ำตาลได้ดี ตัวฮีโมโกลบิน A1C จะเป็นตัวบอกค่ะ ค่าฮีโมโกลบิน A1C ไม่ควรเกินไม่เกิน 5.7% นะคะ แล้วทำไงดีอะพี่ปา หนูน้ำตาลในเลือดดีมากเลย ย้ำน้ำตาลในเลือดหนูได้เจาะเมื่อเช้าได้ 90 เองพี่ แต่ A1C อะได้8นี่คือสิ่งที่บอกเลยบอกว่าเราผิดไหมไม่ผิดย้ำฟังดีๆนะคะ แต่เรายังรักตัวเองไม่มากพอ วันนี้พี่ปาใช้คำนี้เลยนะ รักตัวเองไม่มากพอ การรักตัวเองไม่มากพอคือก่อนที่เราจะไปแนะนำคนอื่น เราดูแลตัวเองบ้างไหม อู้พี่ทฤษฎีหนูเก่งหนูท่องได้หมดเลยหนูพูด ฉากไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างมันขึ้นผลลัพธ์ที่การกระทำค่ะ แล้วพอคุณทำด้วยความเข้าใจนั่นคือความรู้ที่สุดยอดที่มันย่อยออกมาแล้วง่ายๆค่ะ เริ่มต้น คุณอยากควบคุมน้ำตาลในเลือด มันทุกข์นะพี่อยู่ดีๆนะหนูเนี่ยชอบกินชาไข่มุกทุกวันหนูกับแม่ค้าชาไข่มุกเนี่ยนะ เจ้าประจำมาส่งหนู9 โมงทุกวันเลยพี่ไม่ผิดค่ะ แต่คุณต้องปรับวิธีกินแล้วค่อยๆถอยทำให้ตัวเองไม่ทุกข์ อ่ะพี่ปาเล่าให้ฟังนะคะ มีเคสหนึ่งติดชานมไข่มุกมาก แล้วน้ำหนักเยอะมาก คุณรู้ไหม ใครที่น้ำหนักโตเยอะมากๆ ร่างกายคุณทำงานหนักมาก เคสนี้มาเล่าพี่ปาฟังเลยว่า หมอบอกเลยว่า ถ้าน้ำหนักไม่ลงคุณมีโอกาสเป็นมะเร็ง แน่นอนค่ะ เพราะทุกๆโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง10กว่าโรคดังต่อไปนี้ เบาหวานความดันไขมัน มะเร็ง อัลไซเมอร์ โรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจโรคเกาต์ผู้ชายนี่เชื้ออ่อน ผู้หญิงเป็น PCOS เป็นเนื้องอกในรังไข่ ทุกๆอย่างนี้เกิดมาจากสาเหตุเดียวค่ะ ดื้ออินซูลิน และแน่นอนจะได้ยินพี่ปาพูดดื้ออินซูลินนะคะ หรือ insulin resistance หลังนี้คุณจะได้ยินพี่ปาพูดตลอดเลยด็อกเตอร์บิ๊กแมนด็อกเตอร์เขาเป็นใครเนี่ยอุ้ยไปดูก็ผู้ชายหัวละล้านคนหนึ่งเก่งมากไหมเก่งมากค่ะ พี่ปาบอกเลย เขาศึกษาในเรื่องของฮอร์โมนโดยเฉพาะอินซูลิน แล้วก็บอกเลยว่าร่างกายของเรานะคะ ร่างกายของมนุษย์สิ่งที่ต้องการจริงๆ คือไขมันกับโปรตีนค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ เราไม่ใช่ไม่ทาน carb เลยนะ ไม่ได้นะคะ 5 หมู่ที่เรายังท่องเราต้องทาน แต่ปริมาณหรือสัดส่วนสำคัญมากจำได้ไหมคะ ทุกครั้งที่พี่ปาพูดแล้วให้ย่อยง่าย ๆ คืออาหาร1จาน หรือคุณจะกินอะไรก็ไปเนี่ยมีไฟเบอร์ไหม ไฟเบอร์คือส่วนหนึ่งของผักที่ไม่ย่อยสลาย แล้วพอเขากินเข้าไปปุ๊บมันจะไปคลุมกระเพาะเรา พอเรากินแป้งน้ำตาลเข้าไป มันจะดักจับแป้งน้ำตาลส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ขับทิ้ง เอาน้ำตาลเราไม่พุ่งกระฉูด การที่น้ำตาลเราไม่พุ่งกระฉูดร่างกายของเราคือตับอ่อนอวัยวะตับอ่อนเนี่ยเวลามันหลั่งอินซูลินก็ไม่ต้องหลั่งพุ่งโอ้โหมันถูกกระตุ้น ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินะคะวิธีการง่ายๆสรุป คุณต้องดูน้ำตาล2ตัวพี่หมอไม่เคยสั่งรู้เจาะเลยอ่ะไม่เคยสั่งเจาะ A1C ไม่เป็นไรค่ะลองเจาะดูได้ขอบอกคุณหมอ คือตรงนี้มันดูหน้างานดูด้วยพี่ปาไม่รู้ว่าเหตุใดหมอไม่สั่งเจาะนะคะแต่ปกติคนไข้เบาหวานเราจะสั่งเจาะทุก3เดือนค่ะ สั่งเจาะเพื่อจับผิดเราเหรอโอ้โหโลกนี้มองมุมบวกบ้างนะคะอย่ามองแต่ลบๆมุมบวกก็คืออะไรหมอก็จะดูแล้วเพื่อช่วยเหลือเรา support เราให้เราได้ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องค่ะ วิธีการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องนะคะการกินค่ะ การกินสำคัญมากๆเลยแล้วกินยังไงกินอะไรกินแบบไหนวิธีการกินค่ะจำได้ไหมคะพี่ปาเคยพูดถึงเรื่องอาหาร เชื่อไหมคะตอนนี้พี่ปาจะมีจานผักซึ่ง ผักพี่ปามองเป็นไฟเบอร์แล้วจำได้ไหมคะหรือจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ให้ความรู้ใหม่ ก็คือผู้หญิง อันนี้ไม่ใช่พี่ปาคิดเองนะคะเป็นงานวิจัยของ Diabetic Care หรือ Nutritional นะคะซึ่งเขาศึกษางานวิจัยในปี 2020 ว่าผู้หญิงจะต้องกินไฟเบอร์ ไม่ต่ำกว่าวันละ 25 กรัมหรือเทียบเท่ากับผักคือ 1 กิโล ผู้ชายกินไฟเบอร์ไม่ต่ำกว่าวันละ <coughs> เท่าไหร่คะ ผู้ชาย 1.5 กิโลกรัมผักนะคะหรือประมาณ 35-38 กรัมสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่พี่ปาอยากจะบอกกับทุกคนมากๆเลยนะคะ ถ้าเรารักตัวเองเริ่มปรับพฤติกรรมตัวเองค่ะ ตื่นเช้าดื่มน้ำนะคะ ถ้าใครทำ IF ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ทำเพราะกระแส พี่ปาย้ำนะคะส่วนมากหลายคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จไม่ได้บอกก็ผิดนะคะแต่เขาไม่เข้าใจ ถ้าคุณทำทุกอย่างบนพื้นฐานความเข้าใจคุณจะมีพลังที่จะทำ เพราะว่าอะไรคะทุกอย่างมันไม่ได้เปลี่ยนภายในวันเดียวโอ้ยพี่หนูกินผักตามที่พี่ปาแนะนำเลยผ่านไป2วัน น้ำตาลหนูก็ยังไม่ลงเท่าไหร่เพราะหนูยังกินอาหารเหมือนเดิมทุกอย่าง ฟังพี่ปาดีๆนะคะพอเราเข้าใจเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราจะทำให้ ลดฮีโมโกลบิน A1C อย่าลดฮวบฮาบค่ะ อย่าลดฮวบฮาบปรับพฤติกรรมการกินเดิมกินฟังดีๆนะคะเดิมกินจุกจิกทั้งวันจัดใหม่ค่ะนี่ยังไม่เริ่มทำในเอฟก็จัดให้กินเป็นมื้อๆเพราะว่าถ้าเราเข้าใจเราจะรู้เลยว่าทุกครั้งที่เรากินเข้าไปมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เรียกว่าอินซูลินที่หลั่งมาจากตับอ่อน ถ้าเรากินมันทุก2ชั่วโมงแป้งน้ำตาลที่เรากินเข้าไปมันก็จะไปกระตุ้น ตับอ่อนก็ต้องล้างอุ้ยเวลาเรากินแป้งน้ำตาลนะคะน้ำตาล curve มันจะลงเร็วมากบางทีเรากินไปแค่2ชั่วโมงหิวอีกแล้วว่า แต่ฮอร์โมนอินซูลินมันยังไม่ลงต่ำนะคะมันยังเพิ่งออกมาย่อยเพิ่งมาทำอะไรพวกนี้ดึงน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ ฮอร์โมนอินซูลินยังไม่ทันลดลงต่ำกินอีกละกินอีกละกินละทำให้ฮอร์โมนมันค้างเติ่งตลอดเดี๋ยวต่อไปพี่ปาจะไลฟ์แยกแพลตฟอร์มนะคะและจะเขียนให้ดูให้เข้าใจเนาะพอดีวันนี้เดี๋ยวพี่ปาต้องไปศิริราชนะคะไป follow up ก็เลยต้องขออนุญาตที่เร็วนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้วิธีการที่เราจะทำนะคะข้อที่1ปรับพฤติการการกินค่ะ ลด แป้งและน้ำตาลน้ำตาลไม่ควรเกินวันละ6ช้อนชาคิดตามพี่ปาเลยนะคะแค่อาหารที่เราไปซื้อเขาเพราะเราเป็นแม่บ้านแกะหลายคนเป็นแม่บ้านแกะหรือแกะถุงพลาสติกอะค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะเราไปกำหนดเขาได้ไหมใส่น้ำตาลเท่านั้นเท่านี้ไม่ได้แต่เราต้องแก้ไขที่ตัวเรา ข้อที่1ลดแป้งและน้ำตาลค่อยๆลดแบบไม่ทุกข์ทรมาน เคยกินน้ำหวานวิติดนะพี่ปา ค่อยๆลดความเจือจางของความหวานลง จากที่เคยกิน1แก้วลดลงเหลือครึ่งแก้ว ลดไปเรื่อยๆและเริ่มเสริมน้ำเปล่าน้ำดื่มเข้าไป เราเริ่มให้ร่างกายเราได้เรียนรู้และที่สำคัญเราต้องมั่นคงในเป้าหมาย คนเราทำอะไรนะคะเป้าหมายสำคัญมากเลยนะถ้าคุณไม่มีเป้าหมายหรือมีก็อย่างวันนี้เป้าหมายเข้มแข็งมากเลยมีพลังมากเลยพอไปเจอแล้วมันหงอย มันไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาไม่ใช่เดี๋ยวก็หงอยเดี๋ยวก็หงอยโอ้ไม่ไหวหรอกค่ะ เราต้องเข้มแข็งนะคะและวันหนึ่งที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ฟังพี่ปาดีๆนะคะหัวข้อเบาหวานหายได้จริงหรือจริงค่ะแต่พี่ปาใช้คำว่าสงบ ถ้าน้ำตาลคุณได้ไม่เกิน 5.7 ฮีโมโกลบิน A1C ไม่เกิน 5.7 ในเวลา1ปี Fasting Blood Sugar ไม่เกิน 100 บอกได้เลยค่ะเรียกว่าคุณหายจากเบาหวานแต่พี่ปาจะใช้ศัพท์คำว่าสงบ และทีมสุขภาพที่เข้าใจจริงๆเขาจะใช้คำว่าระยะสงบของเบาหวานค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณกิน กลับมาเหมือนเดิมอุ้ยน้ำตาลดีละฉันกลับมาหลั่นล้าเหมือนเดิมพุ่งขึ้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะเบาหวานเกิดจากพฤติกรรมนะคะ keyword เลยค่ะเบาหวานเกิดจากพฤติกรรมไม่ใช่โรคเวรุกรรม เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเราเป็นอย่างไรผลลัพธ์ก็เป็นอย่างนั้น1ลดแป้งและน้ำตาล2อย่ากินจุกจิกค่ะกินให้จบในมื้อ เช่นคุณรู้ไหม ทำไมไม่กินจุกจิกถ้าเราเข้าใจเหตุผล กินมันทุก2ชั่วโมงคุณก็ไปกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลินค่ะ และแน่นอนคุณจะยิ่งทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินน้ำตาลท่วมท้นและเปลี่ยนเป็นไขมัน พอเปลี่ยนเป็นไขมันก็ไปเกาะที่อวัยวะต่างๆของร่างกาย1เกาะที่ใต้ผิวหนัง2เกาะที่พุงยิ่งพุงใหญ่เท่าไหร่คือคุณสะสมโรคมากเท่านั้น3เกาะใต้หลอดเลือดค่ะ และแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากตื่นขึ้นมาปากเบี้ยวด้วยภาวะสโตรกคุณต้องระวังเรื่องพวกนี้ ถ้าไม่อยากทำงานอยู่ดีๆอุ้ยเจ็บหน้าอกวาเลนไทน์นะมันไม่ใช่วันของการเจ็บหน้าอกนะคะ วันของความรักค่ะวันที่คุณนึกถึงใครแล้วคุณมีความสุข เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่3สำคัญเลยค่ะ จากทุกทีจะนอนดึกนอนดื่นเพราะว่าอะไรคะกลางคืนเงียบดีค่ะ นั่งดูซีรีส์จิกหมอนไปจิกหมอนมาเปลี่ยนใหม่นะคะนอนเร็วขึ้นค่ะ ซีรีส์จัดเวลาดูเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้เรื่องจริงเพราะยังไงมันก็ไม่หายไปจากที่เราไปเช่าเข้ามาดูนั่นแหละค่ะ แต่เรากำลังทำร้ายตัวเองการที่เรานอนดึกมากๆร่างกายนาฬิกาชีวิตไม่ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเที่ยงคืนถึงตีสองก็จะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่า growth hormone ซ่อมแซมก็ไม่ได้ซ่อมแซมถามเวลานั่งดูซีรีส์บิดหมอนมากใช้พลังงานเยอะพระเอกนางเอกกำลัง in love กันนะคะไปเปิดตู้เย็นค่ะ เปิดตู้เย็นทำอะไรคะพี่ปา เปิดตู้เย็นทำอะไรคะพี่ปาเอาของค่ะถั่วอบเนยเอาน้ำอัดลมแม่มันมีความสุขมากเลยกินไปดูไปกินไปดูไปกินไปดูไปรู้ไหมคะ หนึ่งคุณกำลังฝึกร่างกายตัวเองให้เป็นคนที่ต่อไปต้องเปิดตู้เย็นกลางคืนตลอด เพราะว่าอะไร สมองเราฉลาดมากนะพอเรานอนดึกดื่นเปิดตู้เย็นตลอดมันจะมีการคำสั่งมาเลยว่าเนี่ยเราเป็นสัตว์หากินกลางคืน แล้วเราก็จะเปิดพฤติกรรมการเปิดตู้เย็นอยู่ตลอดเวลาวันนี้ถามตัวเองสิคะ อยากเป็นแบบไหนทุกคนก็อยากดูดีดูดีแบบดีจริงๆจากข้างในนะคะนั่นคือพฤติกรรมการกิน อย่านอนเกิน4 ทุ่มค่ะเพราะหลังเที่ยงคืนเอาอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็คืออย่าเกินเที่ยงคืนเพราะเที่ยงคืนถึงตีสองโกรทฮอร์โมนจะหลั่ง ร่างกายคุณไม่ได้รับการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและที่สำคัญคุณกินจุ๊บกินจิ๊บหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาคุณกำลังทำร้ายตัวเองแบบไม่รู้ตัว ข้อที่3ติดชานมไข่มุกติดของหวานติดขนมลองค่อยๆเปลี่ยนลดลง จากเคยกินทุกวันวันละ3แก้วเปลี่ยนเป็นครึ่งแก้วดีไหม แล้วก็เติมน้ำสะอาดเข้าไปการที่คุณเติมน้ำสะอาดนี่คุณรักตัวเองมากเลยนะ เพราะร่างกายเราต้องการน้ำค่ะน้ำสะอาดมันจะขับของเสียจากร่างกายแล้วคุณจะดูผิวพรรณคุณจะสดใส และที่สำคัญก็คือเครียดให้น้อยลงพี่ปาก็พี่ปาพูดได้นี่คะหนูทำงานหนูเครียดรู้ไหมคะไม่ได้บอกว่าไม่ให้เครียดแต่เครียดให้น้อยลงเพราะว่าอะไรทุกครั้งที่คุณเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งนี่ทำร้ายตัวเองมากๆเลยนะ วันนี้วันแห่งความรักพี่ปาต้องพูดเรื่องนี้ เพราะถ้าคุณรักใครไม่เป็น คุณไม่มีเป้าหมายชัดเจนคุณก็จะส่งต่อสิ่งที่เรียกว่ารักให้คนอื่นไม่ได้ก็ยังรักตัวเองไม่เป็นเลยจะไปรักคนอื่นเป็นได้ยังไง วันนี้การรักตัวเองที่เป็นก็คือคุณมีเป้าหมายชัดเจนคุณอยากมีสภาพยังไง อายุยืนแบบป่วยนอนติดเตียงอย่าประมาทกับชีวิตนะคะหลายคนที่ตื่นขึ้นมาปากเบี้ยวหลายคนที่เส้นโลหิตในสมองแตก หลายคนที่เป็นมะเร็งไปตรวจเจอแล้วเป็นมะเร็งนี่เกิดจากคุณทำเองทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะคุณเครียดสะสมตลอดเวลาเพราะคุณกดตัวเองไว้ตลอดเวลาเพราะคุณมองคุณด้อยค่ากว่าคนอื่นจริงๆไม่ใช่นะคะมนุษย์ทุกคนมีคุณค่าค่ะ แล้วทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเองแต่ใช้พลังงานในทางที่ถูก ใช้สิ่งเหล่านี้นะคะทำจริง เวลาที่คุณทำจริงข้างในคุณเข้าใจคุณเป็นหมอเรียนรู้จากตัวเองอุ้มไม่ได้นะจริงว่ะวันนี้กินน้ำตาลมากไปรู้เลยไปฉี่ในห้องน้ำนะอุ้ยสักพักมดมันมาโตมากเลยนั่นแหละ คุณกำลังทำร้ายตัวเองปรับใหม่เลยค่ะไอ้ที่บอกว่ากินน้ำธรรมดาไม่ได้กินน้ำสะอาดไม่ได้นี่คือคุณคิดไปเองค่ะ จนสมองรับคำสั่งจากตัวคุณเปลี่ยนใหม่ค่ะอุ้ยน้ำสะอาดนี่ดีนะกินแล้วผิวพรรณฉันก็สวยสดชื่นและที่สำคัญนะคะพี่ปลาบอกเลยว่าทุกครั้งที่คุณกินน้ำตาลเข้าไปกินแป้งเข้าไปคุณคิดเลยค่ะร่างกายกำลังหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน หลั่งมากๆมากๆหิวตลอดเวลาอุ้ยไม่ได้พี่ต้องรักษาสิคะทุกเบรกกินหมด8 โมงเช้ากินสมมติ7 โมงกินข้าวมาละ10 โมงประชุมขนมเบรกหน้ากินกาแฟก็อร่อยนั่งฟังเฉยๆฟังไปฟังมาไม่ได้คิดถึงแล้วค่ะนั่งคิดถึงซีรีส์เมื่อคืน เพราะตอนนี้หน้าที่งานประจำก็คือประชุมอย่างเดียว แล้วงานการก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่รู้แต่ว่าทำไมนั่งประชุม เสร็จเที่ยงก็กินกลางวันอีกค่ะบ่าย 2ก็กินอีกกินมันตลอดเวลาเพราะเสียดายสิทธิ์ แต่คุณรู้ไหมคะคุณจะเสียชีวิตตลอดเลยเสียใจและเสียชีวิตได้ในบั้นปลาย ตอนนี้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นหลักสำคัญพอคุณเข้าใจ สรุปนะคะลดแป้งลดน้ำตาลไม่ได้บอกให้ไม่กินเลยนะคะสองทุกๆกระบวนการเกิดจากการค่อยเป็นค่อยไปทำด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องไปกดดันตัวเองว่าวันนี้ฉันจะหักดิบเลยนะเดี๋ยวมันจะได้หักจริงๆนะคะเพราะร่างกายเราสู้ไม่ไหว สามทุกอย่างอยู่บนโลกนี้เราต้องคิดเสมอเลยมันต้องใช้เวลา น้ำตาลเวลาลงไม่ใช่อู้ยวันนี้ลงจริงไม่จริงคุณดูค่า2ตัวนะคะ fasting blood sugar กับ A1C ถ้าทีมบุคลากรการแพทย์ที่เข้าใจจริง เขาจะติดตามผล A1C นะคะ แต่เราไม่ได้บอกว่ารู้ไม่รู้อะไรอย่างนี้นะคะ เราไม่ได้ดูค่าตัวเลขเดี่ยวๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราให้หายมันไม่ใช่หายเพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่มันคู่กัน อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณดูแลตัวเอง คุณต้องมีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ซึ่งพี่ปาบอกได้เลย การแพทย์ยุคใหม่ 3.0 คือ Lifestyle Medicine ค่ะ 6 เสาหลัก ซึ่งตอนนี้หมอก็นำมาใช้เลยนะคะ แต่อย่างที่บอก Lifestyle Medicine มันควบคู่ไปกันณปัจจุบัน ถ้าเคสที่มาอาการหนักก็ส่วนใหญ่ถ้า อาการไม่หนักไม่เข้าโรงพยาบาลหรอกค่ะ ต้องมาแบบเพียบเลย เขาก็ต้องใช้ Medical 2.0 คือตัดสาเหตุก่อนเช่นขาเน่ามาแล้วก็ต้องตัดขาแล้วก็บางทีก็รักษาไม่ได้ วันนี้ถามตัวเองนะคะ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ย้ำนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ของหวานซึ่งกันและกัน สำหรับพี่ปานะ ถ้าคุณให้เค้กที่หวานๆคุณกำลังทำร้ายคนที่คุณรัก แล้วยังไงมันถึงจะรู้ว่ารักเราหวานฉ่ำนะคะ พฤติกรรมการดูแลค่ะ คุณดูแลคนที่เรารักสม่ำเสมอหรือไม่ และสิ่งที่พี่ปาพูดคำนี้คือ คุณดูแลตัวเองสม่ำเสมอหรือไม่ ตัวเองก็ไม่เคยดูแล แล้วคุณจะไปดูแลใครได้ล่ะคะ ในเมื่อคุณยังรักใครไม่เป็นการกระทำสำคัญกว่าคำพูดค่ะ และทุกอย่างทุกช่วงเวลาคนที่เขารักกันก็จะเข้าใจกันนะคะ ว่าช่วงไหนเป็นอย่างไร ไม่ต้องกังวลค่ะ ร่างกายเราก็เช่นกัน ถ้าเราดูแลถึงจุดหนึ่งแล้วเขาจะเข้าใจนะคะ ว่าโอ้ย เราพอคนที่ไม่กินหวานคนที่กินหวานจัดๆแล้วต่อไปค่อยๆลงนะคะ ด้วยตัวช่วยต่างๆหรืออะไรเนี่ย พอเรากินหวานเข้าไปเรารู้สึกเราจะกินไม่ได้ แล้วถ้าเราดูแลตัวเองดี เราจะไม่มีอาการหิวและโหยค่ะ เพราะฉะนั้นกลับมาดูแลตัวเองค่ะ เพราะสุขภาพที่ไม่ดีเป็นรูรั่วของเงินออมพี่ปาบอกเลยนะคะ เสียน้อยเสียไม่ได้ แต่พอเข้าโรงพยาบาลเสียเยอะๆเสียได้ ต่อให้คุณมีสิทธิ์เบอร์ใจตรงเพราะพี่ปาก็มีสิทธิ์นี้ ต่อให้คุณทำประกันมากมาย คุณรู้ไหมสุขภาพเวลามันทรุดเงินเท่าไหร่ก็ซื้อกลับมาไม่ได้ ขอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันแห่งความรักค่ะวาเลนไทน์ Love you Love ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ นี่พี่ปาก็รักตัวเองนะ เดี๋ยวพี่ปาจะไป follow up ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ เพราะเราก็อยากรู้ว่าสุขภาพหลังจากเราดูแลแล้วเป็นอย่างไร Love you ค่ะ Happy Valentine Day นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แบ่งปันไลฟ์นี้ให้กับคนที่เรารักทุกคนนะคะนำความรู้ไปใช้และแบ่งปันไลฟ์นี้ให้กับคนที่เรารักทุกคนนะคะ โอเคค่ะ